การเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยเป็นไปตามลำดับโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ไปตามลำดับ มีข้ามลำดับได้ไหมฮะจากโสดาบันแล้วข้ามมาเป็นพระอรหันต์ทีเดียวเลยอยากจะให้ได้ย้ำอีกทีหนึ่งเพราะมีบางรูปบางท่านเข้าใจแบบนั้น เป็นพระโสดาบันแล้วข้ามมาเป็นพระอรหันต์เลยอย่างพระพุทธเจ้าของเราไม่ได้เป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลยสัพพัญญุตญาณแบบนี้ก็มีฮะ
ไม่มีการข้ามลำดับจริงอยู่ถึงจะกล่าวว่าบุคคลเนี้ยฟังธรรมแล้วบรรลุพระอรหันต์ แต่การที่จะบรรลุก็เป็นไปตามลำดับของมรรคตามลำดับของผลอยู่ดีเวลาท่านกล่าวท่านก็กล่าวสูงสุดใช่ไหมแต่เวลาดำเนินไปก็ดำเนินไปตามลำดับแห่งมรรคนั่นแหละครับไม่ได้ข้ามกันท่านก็มีกล่าวไว้ในอรรถกถาหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นในวิสุทธิมรรคเนติปกรณ์นะ เรื่องของการบรรลุต่างๆของพระอริยบุคคลไม่ได้มีข้ามแล้วก็คอยตามในคณกะโมคคัลลานสูตร คอยตามในปหาราทสูตรและก็ยังคอยตามในวิปัสสนาญาณต่างๆที่ท่านแสดงไว้ทั้งในอภิธรรมด้วย